โรงเรียนในพื้นที่เสี่ยงอำเภอแม่สอดเกือบทั้งหมด ประกาศปิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตากออกประกาศ ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่ตำบลแม่ตาวค่ะ
ภายหลังจากมีการคัดกรองผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คลัสเตอร์ใหญ่รวมจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ในพื้นที่ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ส่งผลทำให้วันนี้สถานศึกษาในพื้นที่อำเภอแม่สอดสังกัดภาครัฐ และเอกชนหลายแห่งประกาศปิดโรงเรียนเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ และใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ตำบลแม่ตาวที่ประกาศปิดทั้งหมด ส่วนโรงเรียนแม่กุวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เชื่อมโยงกับผู้ป่วยที่เป็นครู ก็มีการประกาศปิดเช่นกัน ด้านนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตาก ออกมาตรการเพิ่ม ทั้งการห้ามคนต่างด้าวในพื้นที่หมู่สองและหมู่สามตำบลแม่ตาว เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ โดยมีฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดตั้งจุดตรวจจุดสกัด สิบสาม จุดรอบพื้นที่ พร้อมประกาศปิดสนามกีฬาห้าอำเภอชายแดนอำเภอแม่สอด เพื่อเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วย ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ กองกำลังนเรศวรและทีมสาธารณสุขจังหวัดตาก ได้มีการสนับสนุนรถขนย้ายอุปกรณ์ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในโรงงานที่พบผู้ติดเชื้อ ส่วนการคัดกรองเชิงรุกวันนี้มีการคัดกรองเพิ่มสองจุดใหญ่ในพื้นที่บ้านแม่ตาวกลางหมู่สองและบ้านแม่ตาวแพะหมู่สามตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอด มุ่งเน้นกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาและกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยในพื้นที่ ซึ่งมีผู้เข้าคัดกรองรวมไม่น้อยกว่า สามร้อย คน และอยู่ระหว่างรอผลตรวจ